สวัสดีครับผมวันนี้ PrePlay นะครับจะมาทดสอบนะครับ ประสิทธิภาพ CPU นะครับของเจ้า POCO F3 นะครับว่า CPU นะครับจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ ผลทดสอบก็คือรุ่น RAM 6 ROM 128 นะครับในการใช้งานครั้งนี้ ผมขอใช้งานนะครับก็คือแอปนี้ครับผมแอป AnTuTu นะครับในการทดสอบครั้งนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์หน่วยความจำแล้วก็ ตัวทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมขอล้างพวกไฟล์ต่างๆก่อนนะครับ พอผมเคลียร์หน่วยความจำเรียบร้อยนะครับ ผมขอ test now เลยนะครับ โดยผมจะเข้าไปที่แอป AnTuTu นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมกดคำว่า test now เลยนะครับ รอจนกว่าเครื่องมันจะประมวลผลนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ดูไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากรู้คะแนนก็ ไปที่หลังคลิปนี้เลยครับผมจะให้ดูกราฟิกของเครื่องไปก่อนนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ดูกราฟิก ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ไปพร้อมกับผมเลย คือการแสดงผลสีสันสวยงามแน่นอนครับ เพราะว่าจอเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ CPU นะครับ ผมใช้เล่นเกมอะไรก็ปกติทุกอย่างครับ ในการเล่นเกม ROV PUBG Free Fire คือไหลลื่นแน่นอนครับ แต่หน้าจอการทัชสกรีนอาจจะไม่ได้ติดมือขนาดนั้นครับ ดังนั้นรอ OS ในการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปก่อนนะครับ แต่โดยรวมผมใช้งานคือประทับใจมากครับกับราคานี้ ครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนคะแนนเดี๋ยวคอยดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คะแนนอยู่ที่ 675,761 คะแนนนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับในการใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้ ถือว่าคะแนนอยู่ระดับที่เยอะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ครับผมคะแนน CPU คะแนน GPU แล้วก็คะแนนเมมแล้วก็คะแนนต่างๆนะครับผมก็เฉลี่ยอยู่ที่ 670,000 เลยนะครับ ก็คือเยอะครับผมในการใช้งาน CPU รุ่นนี้เป็น CPU Snapdragon นะครับ 870 นะครับ นี่ครับ CPU ต่างๆนะครับ การให้คะแนน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบดูครับว่ารุ่นนี้กับคะแนนอื่นๆ จะอยู่ที่ระดับไหนครับ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมกับราคาแค่นี้ถือคะแนนว่าคะแนนแค่นี้ถือว่าเยอะแน่นอนครับ ดูครับ ถือว่าเยอะครับ รุ่นท็อปๆอยู่ที่ 800,000 กว่า แต่รุ่นนี้อยู่ที่ 770,000 ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ในคะแนนของ CPU นะครับ AnTuTu นี่ครับ อยู่ประมาณอันดับที่ 27 ของตารางครับ ส่วนมากจะเป็นรุ่นแบบท็อปๆครับ อยู่ที่อันดับนี้ครับ แต่รุ่นนี้ครับคือประสิทธิภาพดีมากครับสำหรับ PrePlay นะครับ ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ